9:09 ของวันที่ 10 มีนาคม 2568 พี่น้องครับ เมื่อวานนี้วันที่ 9 เมื่อวานวันที่ 9 Toy Kuwan อยู่กับครอบครัว พาครอบครัวไปเที่ยว แต่ที่นี่ยังทำงาน ผมมาสายงานอีกทีหนึ่งโอ้โห พี่น้องครับ ดูการวางแผนพี่น้องดูนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ 9 นะ เข้าแบบครับพี่น้อง <laughs> ผมถามหัวหน้างานของบริษัทฐานพัฒน์ตันเจริญวัฒนา <laughs> หรือของเสียหนูเราเนี่ยแหละครับ เสียหนูบริษัทเจ้าของบริษัทฐานพัฒน์พี่น้องดูครับ เข้าแบบจะเททีเดียว 160 เมตร สุดโน่นเลยครับป้าที่โท ผมถามหัวหน้าเขาแล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้เย็นๆน่าจะจบ หมายถึงเข้าแบบ วันนี้ก็ไปไกลเลยนู่นเลยครับเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันเสร็จหมดแล้วอะเหล็กเหล็กอะไรก็เตรียมพร้อมหมดแล้วครับพี่น้องดูเหล็กเหล็กเตรียมพร้อมไปจนสุด 160 เมตร เททีเดียวพี่น้องลองคิดดูว่าจะต้องใช้ไม้แบบขนาดเยอะขนาดไหนไม้แบบหลักเป๊กอะไรต่างๆนี่นับ 160 เมตรนี่นับคานสเตย์ด้วยนะพี่น้องดูอันนี้คือคานสเตย์ใช่ไหมครับต้องเทพร้อมกันเลยเพราะไม่เทพร้อมกันไม่ได้ไม่แข็งแรงพี่น้องดูครับ ผมกำลังจะสื่อให้พี่น้องเห็นว่าต้องใช้สัพพะกำลังขนาดไหนคนงานดู คนงาน 16-17 คนครับแต่แบบแผนการวางแผนงานนี่โอ้โหมันยอดมากเลยผมเห็นผมยอมรับเลยว่าโอ้โหว่าเป็นทีมงานที่มีมาตรฐานในการทำงานมากเลยพี่น้องดูครับผมไม่อยู่แค่วันเดียวนี่เหล็กเลิกนี่เกือบจะเสร็จหมดแล้วอ่ะเหล็กเลิกนี่คำนวณมาเป๊ะๆเลยรั้วนี่ทั้งหมดประมาณนะครับเกือบ400 เมตรรั้วนะที่นี่หมายถึงคานคอดินผมขออนุญาตอธิบายนิดหนึ่งนะครับ นี่คือก้นหลุมเทฐานที่พี่น้องเห็นขึ้นมาเพื่อรับคานคอดิน แล้วก็รับสเตย์ตรงนี้เห็นไหมครับนี่คานคอดินประมาณ 40 เมตร คานคอดินนี่เราเทระดับเดียวกันหมดเลย เพื่อถึงเวลาถมดินนี่หลังจากเทคานคอดินเสร็จ ดินคนที่รับเหมาถมดินก็จะมาถมดินเท่ากับคานคอดิน ให้เสมอกันรอบทุกด้านเลย เรียกว่าผืนดิน4ไร่ขาด1งานนี่เต็มระดับเดียวกันหมดเลยส่วนคนที่เขาจะมาเช่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาเราจะทำคานคอดินเสียบเหล็กไว้ ถ้าเขาต้องการทำรั้วก็ให้เขาทำรั้วแต่ถ้าเขาไม่ต้องการทำรั้วก็คือเขาก็ใช้รั้วได้เลย มันมีรั้วอยู่แล้ว เพียงแต่เหตุที่ทำคานคอดิน เพราะว่าเราต้องการไม่ให้ดินไปสไลด์ใส่กำแพงเขาพังหรือดินไปใส่บ้านเขาแบบนี้ทำหมดเลยครับ ทุกด้านเลยครับเนี่ยทั้งหมดเกือบประมาณ 400 เมตรรั้วพี่น้องลองคิดดูว่า ต้องใช้แบบขนาดไหนไม้แบบที่เททีเดียว 160 เมตรครับพี่น้องโอ้โห นู้นเลยครับจาก ถนนถึงท้ายที่นี่ 160 เมตรแต่ทีมงานฐานพัฒน์ สามารถเข้าแบบเททีเดียวได้เลยโอ้โหมันไม่น้อยนะครับ <laughs> คนที่ทำงานก่อสร้างจะรู้เลยว่าต้องใช้สัพพะกำลังขนาดไหนเดี๋ยวพี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับ ดู พนักงานคนแบบคนไปดูพี่น้องดูครับ โอ้เป็นทีมงานที่ ยอดเยี่ยมมากเลย คือเขาจัดมีระบบมากเลยนะผมเห็นเขาทำงานนะผมเองก็เป็นช่างก่อสร้างก็มีความรู้นิดหน่อยแต่ผมเห็นการทำงานแล้วยอมรับเลยว่าทีมงานฐานพัฒน์นี่ ไม่ต้องคุมด้วยนะ <laughs> เขารู้หน้าที่เขาเอง คือรู้หน้าที่เก่งสั่งงานปุ๊บเพราะว่าหนูนี่เขาคุมเขาทำงานหลายที่นะครับ ไม่ต่ำกว่า5ที่แต่ละสายงานก็กระจายไปมีแต่คุยกันทางโทรศัพท์ มีโอกาสเสียหนูก็ไปตรวจงานที่หนึ่ง แต่ที่นี่ไม่ต้องมาตรวจเพราะว่ามี Toy Kuwan อยู่ <laughs> พี่น้องดูระดับนี่เดียวกันหมดเลย รั้วนี่โอ้โหพี่น้องดูครับนี่เข้ามาถึงนี้แล้วอ่ะ คิดว่าวันนี้ พรุ่งนี้ต้องได้เทตรงนี้บ่ายๆ เทเดี๋ยว Toy Kuwan อาจจะต้องออกคลิปให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่งนะครับยังไงวันนี้ขอ คลิปนี้เต็มๆเกี่ยวกับการเข้าแบบเท 160 เมตรนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ